สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Roongnapa ศิรพิจันทร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยฐานะ ปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาล2/2 โรงเรียนวัดลาดสนุ่น ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 ค่ะ ดิฉันได้ขอมีวิทยฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ โรงเรียนวัดลาดสนุ่น เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่ เปิดสอนในระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการจตุรงค์สโรบลค่ะ ปัจจุบันอาคารเรียนอนุบาลของเราเกิดการทรุดโทรมเนื่องจากปัญหาน้ำท่วมเมื่อหลายปีก่อน ทำให้ชั้นอนุบาลของเราต้องไปเรียนรวมกันในอาคารเรียนพิเศษ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ทำให้ดิฉันเองก็สามารถจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนให้เป็นเหมือนดังเดิมได้ค่ะ สำหรับสภาพปัญหาที่มา และแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ ตามแผนการจัดประสบการณ์ สืบเนื่องจากที่ทุกๆ เดือนค่ะ ครูจะมีการบันทึกน้ำหนักและส่วนสูงของเด็กนะคะ และมีการประเมินตามเกณฑ์ของกรมอนามัยก็พบว่าเด็กส่วนใหญ่มีส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ ครูได้สังเกตพบว่าเด็กๆ ไม่ค่อยชอบดื่มนมโรงเรียน หลายคนดื่มได้น้อย และเมื่อสอบถามผู้ปกครองก็พบว่าเด็กหลายคนชอบดื่มนมรสหวาน และนมเปรี้ยว จึงไม่ได้ดื่มนมโรงเรียนที่มีรสจืดค่ะ เด็กบางคนก็ไม่ดื่มนมเลยในแต่ละวัน ครูจึงกังวลว่าเด็กจะไม่ได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนและเพียงพอต่อความต้องการตามวัย เนื่องจากนมเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตของร่างกายค่ะ ครูจึงได้คิดทำสื่อการสอนเป็นโมเดลแม่วัว หรือแม่วัวจำลองนะคะ และจัดรูปแบบการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้เด็กๆ ได้เรียนรู้แหล่งที่มาของนม และประโยชน์ที่เด็กๆ จะได้รับจากการดื่มนม รวมถึงสร้างแรงจูงใจในการดื่มนมด้วยค่ะ ขออนุญาตกล่าวถึงวิดีทัศน์การจัดกิจกรรม หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ เรื่องแหล่งที่มาและประโยชน์ของนม ที่สอดคล้องกับ 8 ตัวชี้วัดดังนี้ค่ะ ตัวชี้วัดที่ 1 ผู้เรียนสามารถเข้าถึงสิ่งที่เรียน และเข้าใจบทเรียนนะคะ เด็กสามารถเข้าถึงสิ่งที่เรียนได้โดยการลงมือทำการทดลองรีดนมแม่วัวด้วยตนเองค่ะ และก็ได้ออกมาสรุปกิจกรรมด้วยตนเองนะคะ ชี้วัดที่ 2 เด็กสามารถเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมกับการเรียนรู้ใหม่ จากการสนทนาก่อนเริ่มเข้าสู่บทเรียนค่ะ เกี่ยวกับหน่วยที่เด็กๆ ได้เรียนรู้ในสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งนมก็คือหนึ่งในอาหารดีมีประโยชน์ที่เด็กๆ ดื่มทุกๆ วันค่ะ ตัวชี้วัดที่ 3 นะคะ เด็กสามารถสร้างองค์ความรู้เอง และสร้างองค์ความรู้ใหม่ จากการที่เด็กๆ ได้ทดลองรีดนมวัว เด็กๆ ก็ค้นพบว่า เด็กๆ จะต้องรีดนมแบบแรงๆ นะคะ นมแม่วัวถึงจะไหลออกมา ถ้าบางคนรีดไม่แรงพอ นมแม่วัวก็จะไม่ไหลออกมาค่ะ ตัวชี้วัดที่ 4 ผู้เรียนได้รับการกระตุ้นและเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้นะคะ เด็กได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมจากสื่อที่ครูเตรียมไว้ มีความรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ทดลองรีดนมแม่วัวค่ะ และครูก็มีการสร้างแรงจูงใจในการให้คำชื่นชม และเด็กๆ มีการชื่นชมเพื่อนและชื่นชมตนเอง โดยการปรบมือนะคะ ชี้วัดที่ 5 ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญจากการเรียนรู้ จากการที่เด็กๆ ได้ออกแบบและวาดภาพระบายสีเคสกล่องนมของตนเองค่ะ ตัวชี้วัดที่ 6 ผู้เรียนได้รับข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อปรับปรุงการเรียนรู้ จากการที่เด็กสนทนาเกี่ยวกับการรีดนมแม่วัว เด็กหลายๆ คนบอกว่ารีดนมแม่วัวแล้วมีน้ำนมออกมา แต่บางคนบอกว่ารีดนมแล้วไม่ออก ก็เป็นเพราะว่าเขาอาจจะบีบได้ไม่แรงพอ ซึ่งหากได้ทำกิจกรรมในครั้งต่อไป ก็จะต้องรีดนมให้แรงกว่าเดิมค่ะ ตัวชี้วัดที่ 7 ผู้เรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ ในการจัดบรรยากาศชั้นเรียนที่เหมาะสม โดยครูมีการจัดให้เด็กนั่งเป็นลักษณะตัวยูนะคะ เพื่อให้เด็กๆ ได้มองเห็นครูที่อยู่หน้าชั้นเรียนและมองเห็นเพื่อนๆ ได้ชัดเจนในการทำกิจกรรมค่ะ ตัวชี้วัดที่ 8 ผู้เรียนสามารถกำกับการเรียนรู้ และมีการเรียนรู้แบบนำตนเอง เด็กๆ มีความกล้าพูดกล้าแสดงออก ตอบคำถามได้ชัดเจน สามารถรอคอยในการทำกิจกรรม ได้คิดวางแผนเองนะคะว่าจะรีดนมแม่วัวแบบไหน รวมไปถึงการคิดออกแบบเคสกล่องนมของตนเองด้วยค่ะ จากผลการจัดกิจกรรมนะคะ เด็กๆ สามารถบอกถึงประโยชน์ และแหล่งที่มาของนมได้ สามารถฟังครูและเพื่อนๆ พูดจนจบ และสนทนาสอดคล้องกับเรื่องที่ฟังได้ และเด็กๆ สามารถออกแบบเคสกล่องนมของตนเอง ซึ่งหลังจากนั้นครูก็ได้ให้เด็กนำเคสกล่องนมมาใส่ในการดื่มนมตอนเช้าทุกๆ วันค่ะ และเด็กๆ ก็รู้แล้วว่านมมีประโยชน์มากมาย และนมมาจากแม่วัวที่เสียสละนมให้เด็กๆ ได้ดื่มในทุกๆ วัน ก็เป็นแรงจูงใจให้เด็กๆ ดื่มนมได้มากขึ้นค่ะ และตัวดิฉันเองนะคะ ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศในการนำเสนอนวัตกรรม หรือแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัย ของจังหวัดปทุมธานี และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ของระดับภาคค่ะ และได้เป็นตัวแทนในการนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานที่ประสบความสำเร็จในการจัดกิจกรรม Active Learning ที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ 21 ค่ะ ดิฉันมีความรู้สึกภูมิใจในผลลัพธ์ของกิจกรรมที่ได้จัดให้เด็กอย่างต่อเนื่องมาตลอดเป็นอย่างดีค่ะ และดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมการเรียนการสอนที่ได้จัดทำขึ้นมา จะเป็นประโยชน์สำหรับครูผู้สอนที่สนใจจะค้นคว้าศึกษาในโอกาสต่อไป ขอขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ